สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับเกม Volzerk Monster and Land Unknown นะครับ หรือว่า Monster Universe นั่นเองครับผม รอบนี้ผมจะมา แนะนำวิธีผสม monster นะครับให้ได้ 4 ดาวเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพูดกันถึง monster เป็น generation แรกก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยนะว่า monster มันแบ่งออกเป็นยังไงเนาะเราคลิกมาที่นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นพวก monster ขั้นแรกทั้งหมดนะครับนี่ first generation นะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ส่วนที่มีเลข2นี่คือเป็น monster ขั้น2นะครับผมเป็น generation 2เนาะ ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง monster generation 2 ก่อนนะครับ วิธีผสมว่าผสมยังไงถึงจะได้ตัวดีที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ก็เบื้องต้นก็อาจจะต้อง ผสมให้ได้Generation 2 ที่เป็น 4 ดาวเนาะ ซึ่งดาวเนี่ยมันจะมีโอกาสสุ่มนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวนะ ถึงแม้จะเป็นโอกาสสุ่มแต่ว่า มันก็จะมีแค่บางตัวนะครับที่ขึ้น 4 ดาวได้เนาะในขั้นแรกเนาะ ตัวแรกนะครับผมเนเมีย อันนี้ผม น่าจะยังไม่มีตัวผสมเป็นตัวนี้เนาะ ตัวแรกนะเป็นเนเมียเนี่ยละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไกลจังวะ เป็น monster ดาบไร้ธาตุเนาะ ก็สำหรับใครที่เริ่มต้นด้วยตัวนี้ก็ ใช้ได้เลยนะผมสามารถ ปั้นได้เลยนี่ตัวนี้นะครับผม เป็นเนเมียนะครับผม4ดาว ก็มันมีโอกาสได้4ดาวนะซึ่งวิธีผสมนะ เนี่ยนะ นี่นะผมวิธีผสมก็จะเป็นตัวนี้ นี่ผมเรียกว่า เอ็กอีต้าแล้วกันนะครับผมอีต้า นี่มันน่าจะว่าอีตรานะแล้วก็นี้ดาโก้ อันนี้ดาร์ก แล้วก็ดาโก้ก็คือมันมีวิธีผสม2แบบเนาะ ก็เป็นอีต้ากับดาโก้แล้วก็ดาร์กกับดาโก้นะผมอันนี้จะเป็น เนเมีย ในขั้นแรกนะผมตัวต่อมานะผม4ดาว เป็นหอกธาตุไฟเนาะ นี้ก็เป็น เรียกว่าอะไรคัมบ้า ก็จะเป็น ชาโมสเฟมนะผมก็เป็นตัวนี้อันนี้ชาโมสนะเฟม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นดีต้าแอร์ก็คือตัวเมื่อกี้แต่ว่าเป็นธาตุพืชนั่นเองครับผม นะ มีปะเนี่ยไม่มีนะผมไม่มีตัวเมีย แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถผสมได้เนาะ ก็จะเป็นปิโยต้าแอร์นะครับปิ โยต้าแอร์ก็คือตัวนี้ อีกวิธีหนึ่งแล้วก็ โบฟี่เฟมก็คือตัวนี้ นี่เห็นไหมมันจะเป็นตัวนี้ กดดูนะไม่ได้นะ ก็ไปเลยนะผม มันก็จะมีโอกาสสุ่มตั้งแต่3ดาวจนถึง4ดาวเลยนะ ถ้าโชคดีก็จะได้4ดาวก็คือแม็กนะครับ นี่น่าจะ4ดาวนะ อุ้ย 3S เลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้มัน ลืมดูนะว่าได้กี่ดาวแต่ว่า ก็นะครับมี2ตัวนี้แล้วเนาะต่อมาก็เป็นออเทนนะครับผม ออเทน วิธีผสมว่า อันแรกเลยนะครับผม วิธีผสมอันแรก ปิโยต้าแอร์ เป็นตัวเมื่อกี้นะ ผมเหลือปิโยต้าแอร์ไหมวะ มีตัวนี้ ผสมกับยักกะแอร์นะครับผม ยักกะแอร์คือตัวนี้ กลับไปเลยครับผม ก็จะได้ออเทนนะตัวนี้เป็นตัวทัด เป็นตัวเขาเรียกว่า เป็นตัวสำหรับทักเวทเนาะ ก็จะมีโอกาสสุ่มตั้งแต่3ถึง4ดาวนะ อันนี้ตัวที่มันขึ้น ไอ้ตัวที่ได้แล้วมันก็จะเป็น4ดาวใช่ไหม นี่ไม่มั่นใจนะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับเป็น หมาป่านะครับเป็น น่าจะฟ็อกนะ ผมมีหรือเปล่าอีต้าเฟรม ก็เป็นเดี๋ยวนะ อีต้าเฟรมกับคู่อันเฟรมนะผมเนี่ยตัวนี้นะ อีต้าเฟรมแล้วก็คู่อันเฟรมก็คือ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ ก็จะเป็นฟ็อกธาตุไฟ เป็นตัวดาบธาตุไฟนะครับผม เป็นหมาป่าแต่เหมือน เนี่ยสีดาวนะครับผมตอนนี้ โอ้โหอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับไม่ได้ใช้อยู่แล้ว มันเอาไปเป็นตัวต่อได้นะ แต่ stat เขาแบบมาสูงอยู่นะตัวเนี้ย ตัวต่อมานะครับผมเลมซิต ตัวนี้จะเป็นของสายหอกครับเอ้ยไม่ใช่ สายขวานนะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้ผมจะมีหรือเปล่าเพราะว่ามันค่อนข้าง ไม่ได้ฟาร์มธาตุสายฟ้าเลยครับ เดี๋ยวนะ เลนซิตมันจะเป็นตัวนี้เนาะ แต่ว่าวิธีผสมมันมีตัวนี้ ธาตุสายฟ้านะครับผม ผสมกับ dark คือตัวนี้เนาะ นี่คือ จะได้เป็นเลนซิตนะเห็นไหมได้เป็นตัวนี้นะ ต่อมานะครับผมเป็นอะไรนะซีเจีย ซีเจียก็คือหอกธาตุพืชนะครับผม สี่ดาวเหมือนกันนะซีเจียเนี่ยนะ ใช้ นูล่าแอร์ก็คือตัวนี้นะนูล่า ตัวแรกก็คือเป็นนูล่านะครับบวก อาจจะเป็นอีต้าแอร์ก็คือเดี๋ยวนะ อีต้าแอร์มีไหม เป็นตัวนี้แต่ว่าเป็นธาตุลมเนาะ เป็นอีต้าแอร์หรือว่าพิโยต้าก็คือตัวนี้ พิโยต้าธรรมดา นี่ผมไม่มีอีต้าแอร์ ก็เป็นใช้พิโยต้าธรรมดานะครับผม โอเคจะได้เป็นตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสี่ดาวเหมือนกันนะครับผม เป็นหอกนะ ต่อมานะครับครีโอเม่ครีโอเม่ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้จะมีหรือเปล่า ครีโอเม่ ไม่น่าจะมีนะเนี่ยเฮ้ยมีอควา ตัวนี้นะครับผมอควา ชื่ออะไรเนี่ยโคคอเต้อควาโคคอเต้บวกด้วย เชนชิลก็คือตัวนี้แต่ว่าไม่มีธาตุนะ ไม่น่าจะมีนะเนี่ย ไม่มีนะผม อันนี้ไม่มีนะ หรืออันหนึ่งก็คือลิซาร่า เป็นตัวเดี๋ยวนะ มีลิซาร่าปะเนี่ย เป็นตัวนี้แต่ว่าเป็นธาตุน้ำนะนี่ผมไม่มี เดี๋ยวนะ ขาดไม่ได้ฟาร์มเลย มี Dark ปะเนี่ย Dark ก็ไม่มีนะผม ก็คือเป็นลิซาร่าตัวนี้ธาตุน้ำ บวกด้วยตัวบวกด้วย Dark นะผม Dark ก็คือตัวเดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ฟาร์มไปเลย เป็นตัวนี้แต่ว่าเป็นธาตุแบบไม่มีธาตุนะผม นี่ก็จะได้เป็นครีโอเม่ นี่ผมไม่มี ต่อครีโอเม่นี่เป็น เวทธาตุน้ำนะเวทน้ำ ต่อมานะครับลบ เป็นตัวดาบธาตุลมนะผม ก็เบื้องต้นเลยคืออีต้าแอร์นะ ไม่รู้มีหรือเปล่า โอเคครับไม่มีอีต้าแอร์ เป็นดากอนโบก็ได้ตัวนี้ บวกด้วยอีต้าแอร์นะผม ไม่น่าจะมี เคยไม่มีนะผม เป็นตัวเมื่อกี้นะแต่ตัวนี้ธาตุสายฟ้าบวกด้วยอีต้า ก็คือตัวนี้แต่ว่าเป็นธาตุสีเขียวนั่นเองครับผม ก็จะได้เป็นลบ ดาบ 4 ดาวนะต่อมา ดิวโบรนะครับผม มาดูก่อนว่าดิวโบรมีป่ะ ดิวโบรนี่ผมไม่น่าจะมี เฮ้ยได้อยู่ดิวโบ เคยนะดิวโบ เฮ้ย โคล่าขวา ได้ปะเนี่ย เป็นตัวนี้แต่ว่าเป็นธาตุน้ำนะผม เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไหม อันนี้เนาะ แล้วก็บวกด้วย Dark นะผมตัวนี้ โอเคนะผมจะเป็นดิวโบ เป็นขวานธาตุน้ำสีดาวนะผม ต่อมานะครับตัวสุดท้ายละเอ้ยไม่ใช่ตัวสุดท้ายละ กิลเลียดนะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะมีหรือเปล่า นูล่าโบสก็คือตัวนี้ธาตุสายฟ้านะ มีปะเนี่ย มีพอดีเลย เดลโบสแล้วก็ อีกตัวก็คือเป็นพิโยต้าควาหรือว่าดาร์คควานะครับผม พิโยต้าควาก็คือเดี๋ยวนะ ดาร์คควาคือตัวนี้ พิโยต้าควาคือเดี๋ยวนะ ไม่มีพิโยต้า ผมก็ได้ดาร์คควาตัวเดียวนะ นี่จะเป็นเดลโบนะครับผม เป็นหอกธาตุสายฟ้านะครับ4ดาว ต่อมานะครับครัชมา ครัชมาก็คือเดี๋ยวนะ จริงๆผมมีตัวนี้ละ คือตัวนี้มันควรปั้นเลยเพราะว่า เราต้อง คือขั้นสุดมันอะ เราจะเอาไปเป็นตัวแบบ เหมือนปั้นตัวที่แบบว่า ขึ้นสูงกว่านี้นะผม คือปั้นตัว5ดาวต้องใช้ตัวนี้นะ เป็น ดาโก้สายฟ้านะครับผมบวกด้วยอีต้าธรรมดานะ เห็นไหมจะได้เป็นตัวนี้ ตัวนี้คือเขาไปต่อเป็น มันจะขึ้นเป็น Volzerk ได้ ไอตัวที่นางเอกเจอตอนแรกครับ มันชื่อว่า Volzerk เนาะก็เป็นขั้น5เป็นตัวขั้น5นะ5ดาวตอนนี้เนาะ ก็ต้องใช้ตัวนี้ในการขึ้นด้วยนะ ต่อมานะครับตัวสุดท้ายละ ก็จะเป็นเดี๋ยวนะ กาลาโดล่า ใช้อะไรบ้าง อีต้าเฟรมมีปะเนี่ย ไม่น่าจะมีนะครับเฮ้ย อีต้าธรรมดาก็ได้นะอีต้าธรรมดา บวกด้วยดาโก้ควา ไม่น่าจะมี ดาโก้ไม่มีสักธาตุเลย ไม่ได้ฟาร์มไว้นะ โอเคนะ หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือ นะควรนี่นะครับตัวนี้ธาตุน้ำได้อยู่ แต่ว่าตัวนี้ต้องเป็นอีต้าเฟรม ก็คือเป็นตัวนี้ครับแต่เป็นธาตุไฟ ไม่รู้ผมมีหรือเปล่า ไม่มีนะครับก็ ต้องข้ามไปละ อันนี้ก็คือเป็น ตัว4ดาวของขั้น2ที่ เราสามารถอัปเกรด สามารถฟิวชั่นมาได้เนาะ ก็สำหรับ ตัวขั้นต่อไปนะผมก็จะเป็น ขั้น3เดี๋ยวไว้รอบหน้านะผม ว่าต้องใช้ตัวไหนบ้างนะผมก็จะเป็นไม่ต่างจากเดิมครับก็จะมีตัวเดิมนะที่ขึ้นมา แต่ว่าก็จะมีน้อยลงนะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ